สวัสดีครับ บารมีอาจาโร โดยเจี๊ยบอุดร วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเหรียญอาจารย์ฝั้นรุ่นแรกครับผม ผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ เบื้องต้นนะครับ ความคมชัดของเหรียญเนี่ยต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ความคมชัดนี่ครับ นี่ครับ ความคมชัดต่างๆเนี่ยองค์ภายหน้าของพระเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับ มีมิติการดูนะครับ ดูดีๆครับ นี่ครับเป็นเหรียญแท้ครับ เหรียญรุ่นแรกครับ สร้าง219เหรียญครับ ทองคำมีไม่น่าจะเกิน5เหรียญนะครับ อยู่ที่ผมเลยเหรียญหนึ่งครับ อันนี้เหรียญทองแดงรมดำครับ ถ้ามีเนื้อปากก้า ทองแดงรมดำเนื้อปากก้า ทองแดงก็ประมาณ100เศษอาปาก้าก็ประมาณ100เศษครับผม สองอย่างรวมแล้ว203อย่างทั้งทองคำด้วยรวมแล้ว219เหรียญครับ นี่ครับ ท่านมาชมครับ ธรรมชาติครับของเหรียญครับ ต้องดูครับ มิติเหรียญเขามีนะครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับ เส้นนี้มีความสำคัญอยู่ครับ เป็นข้อควรสังเกตที่มีความสำคัญอยู่ครับ นี่ครับ ลงเส้นลงมานี่ครับ ตรงๆครับ ตรงๆครับ แล้วก็จะมีขึ้นป้ายขึ้นนิดนึง แล้วมีเส้นข้างๆนี่ครับ เส้นหนึ่งครับ ลางๆครับ เห็นครับ แต่ต้องทะแยงให้เห็นนะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งคืออยู่เส้นนี้ครับ ที่ตรงดิ่งเลยครับ ยาวหน่อยครับ เส้นตรงไหล่ตรงนี้ต้องมีนะครับ ตรงไหล่เส้นเล็กๆนี่ครับ ตรงนี้ครับ มีเส้นแหลมๆคมๆเล็กๆครับ ถ้ากล้องไม่ทะแยงจริงๆไม่เห็นครับ นี่คือจุดสังเกตที่มีความสำคัญครับ ข้อควรสังเกตที่สำคัญครับ แล้วก็ใบหน้าท่านก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คมชัดครับ ครับ ดูครับ นี่ครับ เส้นนี้นะครับ ประมาณ 4-5 เส้นนะครับ จะไม่ติดต่อกันนะครับ เส้นนี้จะลงมานี่ครับ มีอยู่ท่านทยอยดูครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าให้ท่านดูเองครับ นี่ครับ ผมทะแยงให้เห็นครับ เห็นไหมครับ เส้นพวกนี้ถ้าไม่คมชัดไม่ได้นะครับ ต้องคมชัดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เส้นกลางนี่จะมาจดตรงนี้แล้วครับ แล้วถึงมาลงข้างล่างนะครับ มาจดก่อนนะครับ แล้วถึงลงครับ เส้นนี้จะติดต่อเป็นแนวครับ แต่ไม่ข้ามเส้นค้างนี่นะครับ แล้วตรงนี้จะโยงไปโยงมานะครับ นี่ครับ โยงไปเหมือนตัววีครับ ประมาณโยงขึ้นโยงลงครับท่านต้องทะแยงดีๆครับ นี่ครับ ผมก็ทะแยงพยายามให้เห็นนะครับ แต่ก็เห็นได้ขนาดนี้แหละครับ แต่เส้นสำคัญเส้นนี้ต้องชัดนะครับ 4-5 เส้นนี้ต้องชัดนะครับนี่ครับ ดูครับชัดไหมครับ ถ้าชัดกดไลค์กดแชร์ครับ นี่เหรียญรุ่นแรกครับ 2507 ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกครับ อย่างนี้ต้องชัดนะครับ ถ้าเป็นเบอร์บวมไม่ใช่นะครับ เพราะจุดสำคัญที่สุดคือเส้นตรงนี้ครับ ระหว่างตรงนี้ครับ จะมีเส้นขนผ่าเส้นหนึ่งผ่านตรงนี้ครับ ผ่านนะครับเส้นขนแมวเล็กๆครับถ้าไม่แสดงจริงๆจะไม่เห็นโดยเด็ดขาดครับ ผมก็ทำความเข้าใจกับท่านให้ท่านรู้ถึง แล้วเหรียญการปั๊มเหรียญนี่ครับ ของเลียนแบบก็ทำได้ดีนะครับ แต่ มันตื้นครับแล้วก็บางเส้นมันจะเบลอครับ อย่างเจ็ดเส้นตรงนี้เนี่ยเล็กๆตรงนี้ เส้นเล็กๆจะไม่เห็นนะครับนี่ครับดูที่ครับคมชัดนะครับ นี่ครับทะแยงขึ้นแล้วลงครับนี่ครับ ทะแยงแล้วทะแยงลงครับนี่เส้นบนนี่ครับดูครับ ชมไปด้วยกันครับทำความเข้าใจครับ1 2 3ต้องเป็นแบบนี้เลยครับ ตื้นกว่ากันก็ไม่เกิน 1% เดี๋ยวรุ่นแรกจะคมชัดที่สุดครับนี่ครับเห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับนี่เส้นเล็กๆนี่ครับต้องมีนะครับ เส้นเล็กๆนี่มีความสำคัญนะครับ ของเลียนแบบจะทำไม่ติดนะครับติดก็ไม่เป็นเบอร์ครับ ครับ แล้วเสร็จร่องตรงนี้ต้องลึกนะครับเนี่ยร่อง ขอบตรงนี้ต้องลึกครับ ขอบร่องตรงนี้ ขอบร่องตรงนี้ต้องลึกนะครับ ขอบร่องเหรียญนี่ครับ เป็นร่องลึกครับ ของเลียนแบบก็ทำได้เหมือนใกล้เคียงครับแต่ มันตรงนี้มันไม่ลึกครับมันตื้นครับ แล้วผนังบนตรงนี้นะครับ มีติ่งเนื้อเกินอยู่นิดนึงนะครับอยู่ติดขอบครับ ติดขอบข้างล่างครับ นิดเดียวนะครับถ้าไม่ทะแยงจริงๆจะไม่เจอเลยครับมันติดอยู่บนผิวหนังเส้นเหรียญนะครับเส้นขอบนี่ครับ นิดเดียวครับตรงใต้หูเหรียญเฉลียงนิดน้อยครับนี่ครับตรงนี้ครับ แล้วเส้นเม็ดผมต่างๆนี่ต้องเป็นระเบียบครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ สวยงามครับธรรมชาติครับ เส้นต่างๆนี่ก็ดูนะครับนี่ครับ ปิ้นนะครับรอยปิ้นนี่ครับ กระแทกเหรียญลงไปแล้วมันปิ้นครับ นะครับเห็นไหมครับ เส้นพวกนี้ต้องชัดนะครับ ไม่ชัดไม่ได้ครับเบอร์บัวไม่ได้นะครับ ครับ ตัวนอนหนูตรงนี้ครับ ตรงติ่งตรงนี้ครับจะแหลมนะครับ คมนะครับเป็นหนามเตยครับเล็กๆครับคมชัดครับ แต่สั้นๆกุดๆแล้วไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้นตรงนี้จะ ตรงนอนหนูตัวนี้ จะมีเป็นหางแสงเสาขึ้นนิดเดียวครับถ้าไม่ทะแยงจริงๆจะไม่เห็นโดยเด็ดขาด แล้วก็มีเส้น อยู่บนพื้นนี่ครับ อีกหนึ่งเส้นครับขอบเหรียญตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับ นี่ครับ ขอบทิวเหรียญตรงนี้ขอบในนี่ครับมันจะปิ้นนะครับ ปิ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ลงนี่ครับจบตรงนี้ครับ แล้วก็ปิ้นต่อไปครับ ดูครับดูด้วยกันและชมด้วยกันครับนี่เหรียญแท้ครับ ผมได้จากทหารอากาศในกลุ่มคนสร้าง ในกลุ่มคนสร้างครับ เจ้านายของคุณเกษมครับ เจ้านายครับ ท่านให้ผมมาประมาณ5 เหรียญครับ เจ้านายของเกษมและเพื่อนของคุณเกษมก็มีคนแจกจ่ายครับ ขอโทษ ขออนุญาตครับท่านนท.โสพลท่านเอามา11 เหรียญครับ ท่านเล่าให้ผมฟังเหรียญสุดท้ายอยู่ที่ผมครับ อยู่ที่ผมไปเช่ามาครับ แต่เมื่อ30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยยกชุดเลยครับ ขออภัยนะครับท่านโสพลครับถ้าท่านยังอยู่ก็ตอนนี้ก็90 กว่าแล้วครับ ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยที่ต้องเอ่ยนามท่าน เป็นข้อประกอบ เพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมครับ เอาความจริงเข้าสู่สังคมครับ ท่านเล่าให้ผมฟังครับกลุ่มทหารอากาศเนี่ยนะครับที่จองจากคุณเกษมทั้งหมด ที่ผมไปขอแบ่งมาหลายคนนะครับเป็นหลายคนนะครับเป็น10 คนนะครับ ขอแบ่งมาได้3 เหรียญ5 เหรียญ10 เหรียญ ก็แบ่งมาครับบางรุ่นนะครับรุ่น2รุ่น3นี่ก็แบ่งมาเยอะครับนี่ครับข้อควรสังเกตที่สำคัญที่เส้นนี้ต้องชัดนะครับ 3-4 เส้นนี้ต้องชัดนะครับ นี่ครับ แล้วเส้นนี้ก็มีเส้นขนแมวเขาวิ่งตรงนี้ ของเลียนแบบก็ทำได้ครับ แต่ไม่เป็นข้อยุติ 100% ครับแต่ต้องดูเป็นธรรมชาติเป็นหลักครับ ตัวหนังสือต่างๆนี้ต้องดูครับความคมชัดนะครับ ตัวนอนหนูตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับ แล้วตรงกลางตรงเนี้ย ตรงไม้โทกับไม้หางอากาศเนี่ยตรงเนี้ย จะมีเส้นขนแมวลอยอยู่บนพื้นนิดหนึ่งครับถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่เห็นครับท่านครับ ทุกท่านต้องเข้าใจครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ครับ นี่ครับผมยืนยันครับ ผมใช้ชื่อท่านตั้งร้านชื่ออาศัยบารมีท่านนะครับ นี่ครับในเส้นนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ของเลียนแบบจะไม่ติดชัดนะครับอันนี้ติดชัดนะครับ ท่านดูดีๆครับนี่ครับเดี๋ยวผมทะแยงให้เห็นครับ ดูไปด้วยกันทำความเข้าใจไปด้วยกันครับ นี่ครับฝาผนังตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับมีเนื้อเกินติดติ่งอยู่นิดเดียวนะครับ นิดเดียวแผ่วๆครับถ้าท่านไม่ทะแยงจริงๆท่านจะไม่เห็นครับมันติดอยู่บนผนังบนครับ ของเหรียญครับเหรียญต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ เหรียญมีอัปปาก้าทองแดงรมดำ อย่างละครึ่งครึ่งนะครับ แต่ทองแดงรมดำนี่จะอยู่กับกลุ่มทหารอากาศที่เขาสร้างเขาบอกว่าเหรียญมันสวย แล้วบางพอดี อัปปาก้าเขาหนา แล้วหากรอบใส่ยากครับ เขาก็เลยชอบเหรียญรมดำครับเห็นไหมครับ รมดำจะเกิดเป็นสนิมในเนื้อแล้วครับมันหมดสภาพแล้วครับรมดำกับผิวข้างในจะเปล่งขึ้นมาครับ ท่านดูครับความเก่าครับ พระ07มาถึงเดี๋ยวนี้มันก็เกือบ60 ปีแล้วครับ นี่ครับท่านเห็นไหมครับเส้นชัดๆต้องชัดนะครับชัดอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ชัดไม่ใช่นะครับ ของเลียนแบบก็ทำได้ใกล้เคียงครับแต่ความชัดมันไม่ได้ครับ ความชัดไม่ได้แล้วร่องตัวนี้ ร่องตัวแอ่งตัวนี้ รอบตัวนี้ มันจะไม่ลึกครับตื้นเขินครับ แล้วเหรียญเวลาเทียบลงไปวางลงไปพร้อมกันเนี่ย เหรียญเขาแลดูจะเล็กกว่านิดหน่อยครับเพราะเป็นเหรียญก๊อปครับ เหรียญก๊อปครับ เล็กกว่าเล็กน้อยครับมองดูด้วยตาเปล่าและสังเกตแบบ ใช้แบบ การพิจารณาแบบค่อยๆไปนะจะรู้ว่าเหรียญ มันจะเล็กกว่า มองดูรูปมันเล็กกว่าแต่มันก็มองดูก็เท่ากัน แต่ต้องมองไปหลายมิติครับนี่ครับ หูต่างๆนี่ก็อย่าทิ้งนะครับ ความคมชัดต่างๆครับนี่นะครับ ริ้วรอยครับ รอยปิ้นครับ นี่ครับปิ้นทุกนี้3ขยักนะครับ1 2 3นี่ครับ แล้วลงมาข้างล่างนี่ครับมีติ่งลงมานะครับอยู่ตรงเส้นนี้ครับ โผล่ลงข้างล่างนี่ครับ ขอบที่ปิ้นนะครับ ดูดีๆครับ ดูดีๆครับเหรียญนี้หายากครับ สร้างจำนวนน้อย200กว่าเหรียญ219เหรียญ ตามที่ผมลงใน ประวัติทะเบียน ต้นฉบับที่ผมได้จาก ร้อยตำรวจเอกไพริน สมัยก็เป็นร้อยตำรวจเอกแล้วจนตอนหลังมาเป็นผู้การครับท่านได้รับจากคุณเกษมแล้วก็มาแบ่งให้ผมเอามาให้ผมชุดนึงครับ นี่ครับความคมชัดต้องมีนะครับ ดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ ดูดีๆครับ ครับเราดูด้านหลังกันครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่ก็มีความสำคัญนะครับ จะมีเส้นหนึ่งแผ่วๆนะครับ แผ่วๆนะครับ ไม่ชัดนะครับแผ่วๆบนพื้นครับ ดูดีครับตัวมอม้าตัวนี้ แหลมคมครับเส้นเล็กมากครับ แต่ของเลียนแบบก็ติดนะครับ ผมสังเกตดูครับ คุณต้องดูให้ครบนะครับดูให้ครบมีเส้นตัวนี้แหละ เขาจะไม่ติดครับมันแผ่วๆครับ มันอยู่บนพื้นครับ ดูดีๆครับดูอย่างมีสติครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญ ยอดนิยมของท่านอาจารย์ฝั้นครับพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โรครับ นี่ครับ ความคมชัดต่างๆนี้ต้องชัดนะครับนี่ครับ พวกลายน้ำต่างๆนี่ก็สำคัญนะครับ เปลวรัศมีปั๊มนะครับนี่ครับคุณดูดีๆครับนี่ครับ นี่ครับเป็นลายน้ำครับ เป็นเหมือนลูกน้ำลายน้ำนะครับ เป็นเปลวเลยครับ ดูและสังเกตดีผมก็ถ่ายชัดนะเนี่ย ก็เห็นอยู่ครับเห็นลายๆครับ ดูครับ เส้นตัวนี้ก็ต้องมีนะครับนี่หนึ่งเส้นครับ นี่เส้นนี้จะมาอยู่นี่ครับเส้น แล้วก็เส้นนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเส้นเห็นไหมครับนี่ครับ เห็นนะครับนี่ครับเส้นหนึ่งครับ ต้องมีนะครับ แล้วตัวหนังสือต้อง หนังสือตัวอ่างนี่ก็ต้องเต็มตัวนะครับเว้าแหว่งไม่ได้นะครับตัวอ่างนี่ อย่าให้เว้าแหว่งครับ ดูให้เต็มตัวครับ ขอบเหรียญต่างๆก็ดูพิจารณาไปเป็นสิ่งประกอบเท่านั้นนะครับ ลองบล็อกตัดเนี่ยมันก็ต้องกระแทกตัดให้ขาดครับมันก็บางที่ก็ยุบตัวครับ ครับนี่จะเป็นแอ่งนี้ครับ คำว่าถ้ำขามนี่ เส้นต่างๆนี่ มันต้องทะแยงเองนะครับนี่ครับธรรมชาติครับผมถ่ายธรรมชาติให้ดูแล้วกัน นี่ครับ คำว่าป่าถ้ำขามจะมีเส้นขนแมวนะครับเส้นเล็กๆครับวิ่งผ่านตรงนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็มีครับ โยงครับ ขามะเนี่ยครับโมมาเบิ้ลนะครับ ตัวนี้จะต้องเว้าอย่างนี้นะครับ นูนไม่ได้นะครับกลมไม่ได้นะครับ ต้องดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ นี่เส้นตัวนี้สำคัญครับมีความสำคัญมากครับ เดี๋ยวผมจะทะแยงดูดิ จะเจอไหม นี่ครับ นี่ครับเส้นนี้ครับ จะมีเส้นเล็กๆครับวิ่งขนแมวครับวิ่งผ่านตัวหนังสือนี่ครับ ต้องมีนะครับ มีทุกเหรียญครับท่านต้องพยายามใช้ความสังเกตดีๆ แล้วหาเหรียญจริงมาดูกันครับ แต่กล้องไม่สามารถจะซูมได้เพราะมันเล็กเกินความสามารถของกล้องที่เขาจะซูมได้นะครับ แต่ผมก็พยายามหามุมอยู่ครับ หามุมให้มันเจอครับ นี่ครับ เส้นเขาจะวิ่งผ่านตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับบนตัวหนังสือนี่ครับมาถึงนี่เลยครับ มาทะลุนี่เลยครับ มีเส้นขนแมวนะครับ ตัวออ่างนี้ต้องเต็มนะครับ เว้าไม่ได้นะครับ เว้าไม่ได้นะครับดูดีๆครับพิจารณาดีๆครับมีความสำคัญครับนี่ครับเส้นรัศมีต่างๆดูประกอบไปด้วยครับ ทื่อๆไม่ได้นะครับ เส้นนี้ก็ได้มีครับ เส้นนี้ต้องมีครับ นี่ครับ ดูไปด้วยกันครับ ขอบเหรียญก็เหมือนกันครับ เหรียญนี่ก็ค่อนข้างจะหนานิดหน่อยครับ ไม่หนามากครับ ถ้าเหรียญหนามากๆคุณคิดได้เลยนะครับ ครับขอบเหรียญผมไม่ชี้นำครับ นี่ครับ คุณดูครับ ผู้แขวนลมดำเขาเนี่ยเขาลมดำจนหมดสภาพแล้วเป็นสนิมเนื้อในข้างในเป่งออกมาครับ ลมจะไม่ลมหนานะครับ ไม่ดำเมี่ยมนะครับ ดูดีๆครับดำเทาครับ ตอนนี้มันบางแล้วจางแล้วครับ โปรดสังเกตไปด้วยกันและทำความเข้าใจกันครับ1 2 3หน้าจงเหมือนกัน 100% ครับ เกือบ ครับทำความเข้าใจครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ